ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่บอยรถบ้าน
บอยรถบ้าน
ราชบุรี
ขาวสวยหมวยเซ็กซี่ก็ไม่ได้ขยี้พี่
อย่างน้อยต้องดำปีหมีควาย
มีตั้งแต่อะไรปลาช่อนแป้นซักมาลับผัดไข่น่องไก่แช่เหล้าเกาเหลาหมูตุ๋นแกงเป็ดแกงไก่แกงปลาไหลชูชีมัสมั่นผัดหมี่แกงกะหรี่โป๊แตกอันนี้มีไหม
ถ้ามีฉันก็คงต้องคอยเธอและเขาโชคดีรักกันจริงเอาไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บอกเขา บอกไปเล่าความจริงกับเรื่องของเราว่าเธอนั้นสิ้นรักฉัน หมดห่วงแล้ว
ผมนายธรรมรงค์ศรีทองเจ้าของกิจการร้านบอยรถบ้านสำหรับวันนี้ผมดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเปิดสาขาใหม่ที่จังหวัดราชบุรีซึ่งเราได้เปิดบริการมาเป็นระยะเวลาปีกว่าๆการตอบรับที่ผ่านมาจากชาวจังหวัดราชบุรีถือว่าให้การต้อนรับสนับสนุนร้านบอยรถบ้านเป็นอย่างดีมาโดยตลอดผมต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งและไม่ว่าจะระยะเวลาที่ผ่านมาหรือในอนาคตผมก็ตั้งใจที่จะคัดสรรสินค้าที่ดีมีคุณภาพ ให้กับชาวจังหวัดราชบุรีอย่างแน่นอน
วันนี้เห็นแล้วประทับใจ เสียงหัวเราะทำให้มันดังไปทั้งประเทศเดือนแรกที่มาผมก็อุดหนุนไปแล้วไม่ผิดหวังจริงๆนะครับบริการที่คุณบอยพูดเนี่ย บริการเหนือกว่าความคาดหมายจริงๆนะครับก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญปัจจุบันนี้ สังเกตได้ว่าลูกค้าต่างๆเนี่ย หันมาใช้รถมือสองกันเป็นจำนวนมากแล้วถ้ามีเต็นท์มือสองอย่างนี้ทั้งประเทศไทยมันก็จะทำให้เศรษฐกิจเราเดินต่อไปได้ แล้วก็ยังมีธนาคารที่คอยสนับสนุนถึงเกือบสิบธนาคารอย่างนี้มันก็จะยิ่งไปด้วยกันอย่างมีคุณภาพนี่คือสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่าความประทับใจ
โย โย โยโยโย